ครับ วันนี้มาดู การตอกไผ่ จากต้นเพื่อเอาไปลงถุงดำนะครับ ก็เห็นว่าเราใช้ขวาน เล็กๆกับ สิ่วนะครับ เลือกตอก ต้นที่มีราก โอเคแล้วครับเดี๋ยวไปเลี้ยงต่อใน ถุงดำอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันรากก็จะออกลงถุงดำ ข้อที่ว่าเดือนเดียวก็รากเต็มถุงแล้วครับ
แม่ แม่จ๋าไปทำงานค่ะ
ครับ
ไหนขอกอดหน่อยสิ
นี่นะครับ หลังจากวันก่อนที่ผมพาไปดู ขั้นตอนการห่อ ตากิ่งแล้วก็วันนี้พอราก ดีแล้วก็ มาตอกเป็นกิ่งครับ แต่งเพื่อ เอาไปลงถุงดำนะครับ เดี๋ยวไปดู วิธีการแต่งนะครับ นี่ครับ ก็ตอกทยอยตอกไปเรื่อยนะครับเลือก ถุงที่มีรากเดินดีแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ยายตีนคุณนานประจำก็ มาแต่งครับมัดแต่งก่อนจะเอาไปถุงดำต้องแต่งก่อนนะครับเพราะว่ากิ่งมันจะ เกะกะเก้งก้าง เห็นว่ายายตินจะใช้กรรไกร เล็มกิ่งออกแล้วก็เอาเชือก มัด ให้เป็น คอต้นสวยๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเอาผลไปลงถุงดำ เสียงรถหนวกหู